จังหวัดยะลาเปิดโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนครบรอบปีที่ 57 รวมพลังสานต่อพระราชปณิธาน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อวานนี้ที่ศูนย์การเรียนรู้พัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาบ้านกูแปปูโรงตำบลบันนังสาเรงอำเภอเมืองจังหวัดยะลา นายวีรพัฒน์บุญทริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนครบรอบปีที่ 57 ภายใต้แนวคิดรวมพลังอช.สานต่อพระราชปณิธาน สมเด็จพระพันปีหลวง
โดยมีนางณัฐวิกาวาบา รักษาราชการแทนพัฒนาการจังหวัดยะลานำอาสาพัฒนาชุมชน และภาคีเครือข่ายเข้าร่วมกว่า 250 คนค่ะสำหรับการดำเนินงานอาสาพัฒนาชุมชน เป็นโครงการที่กรมการพัฒนาชุมชนส่งเสริมให้ประชาชนที่มีจิตเสียสละเข้ามาเป็นแกนนำในการประสานการทำงานระหว่างองค์กรชุมชน และภาคีการพัฒนาเพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาชุมชนในด้านต่างๆ ให้มีความต่อเนื่องและยั่งยืนค่ะ ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะคะก็ได้กล่าวนะคะว่าผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ถือเป็นกำลังสำคัญและเป็นพลังในการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน ให้มีความเจริญก้าวหน้า ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็ช่วยเพิ่มศักยภาพ ให้แก่ผู้นำชุมชน และเยาวชนสตรีในการนำภูมิปัญญาท้องถิ่น มาสร้างอาชีพ และร่วมกันดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ให้คงอยู่คู่ชุมชนสืบไปค่ะ